ได้เมนูเด็ดเนาะ น้องงัวน้องงัวพี่น้อง กิโลหนึ่งสามร้อยกว่าบาทพี่น้อง มันบ่ได้เบิดพวงเนาะพี่น้องเนาะแบบว่าเขาพวงหนึ่งมันใหญ่เขาก็แบ่งเนาะ ติได้ประมาณนี้พี่น้อง อันนี้คือน้องงัวเด้อพี่น้องเด้อ นี่เป็นคลิปแรกแล้วก็คลิปทำอิฐเนาะพี่น้องเนาะ ที่มีน้องงัวอยู่ในคลิป อยู่ในช่องบ่าวลาวสีนูอินดี้เนาะ นี่แหละพี่น้องสิลองต้มซั่วพี่น้อง ไปตลาดมา กับข้าวอีสานกับข้าวอาหาร ดาวมาพอดีพี่น้อง กิโลหนึ่งสามร้อย กระซ้ามันใหญ่โพดพี่น้องนี่ ใหญ่นะ นี่พี่น้อง ประมาณนี้เลยเนาะได้มากิโลหนึ่งล้างแล้วเรียบร้อยพี่น้องมีแต่ไปต้ม เครื่องต้มก็มีข่าตะไคร้ ขิง ต้มให้น้ำเดือดก่อนเนาะจึงเอาลงเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้เดี๋ยวจึงไปเบิ่งพี่น้องผักไปเบิ่งผักใส่มีหยังแหน่เนาะ ไป มาเบิ่งผักพี่น้อง ผักใส่อ่อมน้องงัวหรือว่า ต้มซั่วน้องงัวเนาะ มื้อนี้ซื้อน้องงัวมาแหละ ผักใส่พี่น้อง ก็สิมีผักอิหยังผักสะระแหน่นี่พี่น้องผักสะระแหน่ ผักชีใบเดือยพี่น้องนี่ ผักชีใบเดือยแล้วก็ผักขาดบ่ฮู้ว่าอันทางกรุงเทพหรือว่าทางฝั่งไทยเพิ่น เอิ้นผักอิหยังเนาะนี่หลอกมันก็สิประมาณนี้พี่น้องนะหลอก ออกสีเหลืองๆพี่น้องผักขาดอยู่ฝั่งลาวเขาเอิ้นผักขาดเนาะ ผักสะระแหน่อันนี้ก็ฟักไฟหรือว่าฟักแฟ้วพี่น้องอยู่บ้านเรา ทางนี้เขาเอิ้นฟักไผ่เนาะ นี่แหละ อันผักใส่ซั่วน้องงัวก็ดีพี่น้อง ก็สิประมาณนี้เนาะผักใส่เครื่องหอม ใส่ต้มซั่วต้มซั่วเพิ่นว่าใส่บักขาม ใส่บักขามยังอีกผักอีกอย่างหนึ่งพี่น้องก็คือผักบัวหรือว่าต้นหอมเนาะพี่น้องเนาะ ผักบัวหรือว่าต้นหอม ผักไผ่พี่น้องผักข่าผักสะระแหน่ ผักชีใบเดือย โอเคพี่น้อง ผักก็มีประมาณนี้ยังต้นหอมหรือว่าผักบัวพี่น้อง นี่พี่น้องประมาณนี้หลังจากเราต้มมันสุกแล้ว ต้มสุกแล้วเราก็สิมาหั่นเนาะมาหั่นมาซอยให้มันตอนน้อยๆลงพี่น้อง เพราะว่ากระซ้ามันใหญ่โพดพี่น้องมันแตกนำบ่ ไฟแห้งบ่หรือเป็นนำมันเดือดแห้งบ่รู้คือกันพี่น้องมันแตก แต่ว่ามันแตก แตกออกเบิด มันใหญ่โพดพี่น้องกระซ้ามันใหญ่โพดเขาเอิ้นกระซ้ามันเนาะเป็นบัวเป็นบัวนี่เป็นดูกเป็นดูกอยู่นี่ มันเป็นดูกมันเด้พี่น้อง อันนี้เป็นหนองนำเนาะนี่กระซ้ามัน เขาชื่ออันนี้ ให้ละพี่น้องเดี๋ยวหั่นก่อนพี่น้องเลยบัดนี้ นี่พี่น้อง หลังจากหั่นแล้วต้มแล้วพี่น้องกระซาเฮ็ดที่ว่าเห็นตอนต้นคลิปอะพี่น้องเป็นดูกเป็นดูกจังซี่นี่ มันแตกเบิดเหลือสามดูกนี่พี่น้อง ดีๆเนี่ยก็เหลือแค่สอง ดูกนี่พี่น้อง ติ นี่เนาะหลังจากหั่นแล้วเนาะ เป็นประมาณ หั่นแล้วต้มแล้ว จะไปซั่วใส่หม้อเอาลงใส่หม้ออีกทีนึงพี่น้องนะหั่นแล้วนะ นี่พี่น้องนี่นี่เดี๋ยวสิจับเอามือจับเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ นี่ไข่กระซาเป็นดูกเป็นด้วย บ่แม่นลูกมันได้นี่พี่น้องคือเป็นคันมันแตกออกมาก็สิเป็นพอยเป็นพอยเป็นพอยคือจังคือ บ่รู้อธิบายบ่ถูกพี่น้อง <coughs> นี่ ประมาณนี้พี่น้องนี่หั่นแล้วล่ะ นี่ กินได้ทุกอันเลยพี่น้องเอ้ย นี่เนาะซุมเป็นหน่วยเป็นลูกเป็นหน่วยก็ดีแตกเบิด คือพี่น้องเห็นอยู่ต้นคลิปเนี่ยพี่น้องจักเท่าไรหนูจักเท่าไรหน่วยเนาะ แตกจนได้ <laughs> บ่รู้ว่าเป็นหยังไฟแห้งเกินไปบ่จ้ะพี่น้องเนาะ นะนี่ อ่านี่พี่น้องเอาลงหม้อแล้วเรียบร้อย มีขิง นี่ ลงหม้อพี่น้อง ใส่ขิงนำเลยพี่น้องต้มซั่วต้มซั่วแบบลาวๆเฮาพี่น้องแบบลาวๆเฮาเลย สไตล์ลาวๆเฮาเลยเฮ็ดนี่พี่น้อง โหลดก็มีพุ่นพี่น้องลูกโหลด ผักก็เตรียมพร้อมแล้วพี่น้อง มีแต่บัดสิกินเอาผักลงแล้วก็ให้ผักสุกจักหน่อยผักยุบลงก็กินเลยดอกพี่น้อง นี่เนาะ ใส่ตะกร้าไว้คักแน่ผักก็ดีอ่ะ พี่น้อง อ่าพี่น้อง ใส่ผักนะ คนตัวเป็นหน่วยเป็นหน่วยออกมาเบิ่ง นี่พี่น้อง ใส่ผักล่ะ ซั่วน้องงัวพี่น้อง น่า พี่น้องเอาปิดปิดไฟเลย บ่ได้หั่นอยู่สามสี่สามสี่กระสาเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้หั่นบ่ต้องจิกมันเนาะ แหละพี่น้องกินเดี๋ยวหาเบิ่งตอนกินพี่น้องมานี่ อ่า สบายดีพ่อแม่พี่น้องมาบ่ได้เห็นหน้าเห็นตากันดนนานแล้วถ่ายบ่ได้ก็มีแต่เห็นเลยอันนี้เนาะ นี่พี่น้อง ส่วนน้องงัวพี่น้องส่วนน้องงัวส่วนน้องงัว นี่พี่น้องเบิ่งใกล้ๆข้าวเหนียวนึ่งเองพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวหนึ่งเองหน้าตาก็ สิวขึ้นสิวอันนี้โอ้ยมา มามาพี่น้องกินข้าวบัดนี้ สีมือตัวเองพี่น้องแซ่บๆ อืม มีลูกโดดนำพี่น้องเลย นับเข้าไปไกลนะ ใกล้เห็นไกลๆ อืม คือเห็นหน้าดำไกลๆ หน้าตาใส่แมสลายพี่น้อง แม่เนาะ นี่ กินนำกันเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามาเบิ่ง ช่องบ่าวลาวสีนู ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ เออ ไอ้ตัวหั่นก็หั่นอยู่เด้อพี่น้องคือเห็นในคลิปนั่นแหละ คันไปเบิ่งคันอยากรู้ว่าหั่นบ่หั่นไปเบิ่งอยู่ต้นคลิปเนาะพี่น้อง ฮอตฮอต แซ่บอีหลีว่ะ แซ่บแซ่บ มากินนำกันนะ เนาะ มันมีหมูป่าหมูว่าวเนี่ย กินอยู่ห้องคือเก่าพี่น้อง โอ้ ใบยังเนาะคือจังบ่มี หญ้าแท้ๆเลย กิโลหนึ่งสามร้อยบ่ได้กินเลยนะพี่น้อง บ่เฮ็ดน้ำจิ้มพี่น้อง นี่เป็นเจ็ดแปดลูกมันแตกหมด ย่านมันไฟแห้งเปิดไฟแห้งหม้อมันเดือดแห้งได้พี่น้อง ข้าวเที่ยงข้าวเช้าบ่ได้กินมื้อนี้ สุดยอดถึงมาเฮ็ดกินจะได้จึงเจ็บหม้อย่างโตง้อย่างเอาไปกินน้ำจังเช้า มันสงสัยกระเพาะมันบ่มีอันกระเพาะมัน เกิดการเสียดสีกันบ่มีเขา ภาษามันใหญ่หรือยันเป็นงัวพันธุ์งัวเสกอยู่พี่น้อง ซุ่มหั่นเนาะหั่นเป็นชิ้นหน่อยๆ แซ่บพี่น้องแซ่บ เบิ่งใกล้ๆพี่น้อง รสชาติบ่ โอ้บ่อยากสิบอก ต้มซั่วแบบนี้พี่น้อง ต้มส้มต้มซั่วเนาะ ไปกินผักนำ ใส่มะขามสิเปรี้ยวๆจังหน่อยเนาะ ยำกุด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 เลย ฮ้อนพี่น้อง บรรยากาศฮ้อนของกินกับฮ้อน โอ้แดดแห้ง ผมจะย่างเลยพี่น้องบนไปจัด อ่ะคลิปนี้ไม่ซ้ำนี่เลยพี่น้องเดี๋ยวให้ตากล้องเพิ่นมากินก่อน เป็นยาแล้วพี่น้องคลิปนี้ไว้ซ้ำนี่เลยพี่น้องอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อคลิปหน้าพบกันใหม่ คลิปนี้ นี่คำสุดท้ายพี่น้อง แซ่บพี่น้อง แซ่บ